ซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ กำลังทำการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อนๆอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไม่มีฝาปิดมาเลยนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ สำหรับเครื่องนี้ไม่มีฝาปิดมา เปิดเครื่องได้พัดลมหมุนได้นะครับไม่มีการช็อต นะครับ ไฟเข้าได้ปกตินะครับ ไฟเข้าได้ปกติ12 โวลต์นะครับผมป้อนเข้ามาเข้าได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีการช็อตไม่มีการโหลดกระแส ที่มันเกินความจำเป็นเลยนะ ทีนี้ตั้งมิเตอร์250 โวลต์นะครับผมวัดไฟ ผลปรากฏว่าไม่มีไฟออกมาเลยนะครับนะ เห็นไหมครับเงียบกริบนะครับไม่มีไฟเลยนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ซ่อมมามากมายแล้วนะครับแต่อาการก็ไม่ซ้ำกันนะครับ สำหรับเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่นนี้ อาการไม่ซ้ำกันก็เสียแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะมาดูว่าเครื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ แกะเครื่องออกมานะครับเดี๋ยวมาดู MOSFET ทางด้านไฟออกของเขานะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ MOSFET เสียหายหรือไม่อย่างไรถอดออกมาครับ4ตัวเช็คดู MOSFET นะครับ ในกรณีไฟเข้าได้ แต่ไฟไม่ออกดู MOSFET ทางไฟออกนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ย มาดูว่าจะเป็นอย่างไรถอดออกมามาวางไว้ เรามาดูว่าตัวไหนเสียบ้างนะครับจะเป็นยังไงนะ ออกมานะครับในตำแหน่ง นี้หลับเป๊ะๆเลย ทีนี้ก็มาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับนะ เครื่องนี้ใช้งานไม่ได้เนื่องจากว่าขาไม่ลง ทีนี้ก็ ต้องเป็นมิเตอร์แล้วล่ะครับ ก็ว่าจะวัดทดสอบด้วยเครื่องวิเคราะห์อุปกรณ์นะ ไม่ได้นะครับ อ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูว่า จะเป็นอย่างไร ขา G D S ขาเกตไม่ขึ้นกับใคร ตั้งมิเตอร์ 1K เอาแบบ คูณ 10 ก็ได้ คูณ 10 ก็รู้เรื่องแล้ว ขาเกตไม่ขึ้นกับใครยังไงก็ไม่ขึ้นกับใคร มีโอกาสดีเห็นไหม เห็นไหมไม่ขึ้นนะ ทีนี้นะครับนี่อย่างงี้นะ สีดำมาทิกตรงนี้ปุ๊บกลับไปต้องขึ้นนะครับ เห็นไหม สีแดงมาทิกตรงขาเกต ลงนะครับ ตัวนี้ดีนะครับ ต่อไปนะครับ เกตไม่ขึ้นกับใคร นะครับไม่ขึ้นกับใครใช่ไหม นะครับ เกตไม่ขึ้นกับใครนะครับ สีดำทิกเกต ทิกครั้งเดียวเนี่ย ต้องขึ้นนะครับ แล้วก็จะขึ้นค้างอยู่อย่างเงี้ย สีแดง นะขึ้นอย่างงี้นะทิกเกต ลงนะครับทีนี้ ดีนะครับ ตัวต่อไป เกตไม่ขึ้นกับใคร ไม่ขึ้นกับใคร นะครับ ทิก ขึ้นนะครับ ทิกลงนะครับ ดี ตัวต่อไปเกตไม่ขึ้นกับใคร นะครับ สลับสายมิเตอร์ ไม่ขึ้นกับใครนะครับเกตทิกแล้วนะครับนี่ทิกเลยนะครับเดี๋ยวนี้ ขึ้นนะครับ ทิกลง ทิก ขึ้นทิกลง MOSFET ดีนะครับเอาแล้วทีนี้ MOSFET ดีแล้ว ทำไมเครื่องไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ ในกรณีที่ต่อไฟเข้าไปแล้วไม่มีการโหลดกระแสไม่มีการกินกระแสที่อะไรมากมาย แต่เครื่องไม่ทำงาน แกะออกมา MOSFET ไม่เสีย เอาแล้วตามต่อครับเป็นเพราะอะไร ตั้งมิเตอร์50โวลต์นะครับ PWM มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะครับเป็นอย่างไรนะครับ เปิดไฟเข้าเครื่องนะครับระมัดระวังนะมันจะมีไฟ300ปรากฏแถวนี้แล้วนะครับ ในการวัดก็ G กับ S นะครับ G กับ S มันจะขึ้นมันจะมี AC ออกข้างหนึ่งแล้วก็สลับสายว่าจะไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ยทำไมมันน้อยจัง โอ้ยบางเบาจังเลย ตัวนี้มีนะครับตัวนี้มี เนี่ยไม่มีตัวนี้ไม่มีเห็นไหมครับ มันจะต้องมีแบบนี้นะเนี่ย นะครับ มันจะต้องมีแบบนี้ แต่ว่า เนี่ยไม่มีโอ้ยมันมีนิดนึงอ่ะ ปกติมันจะต้องประมาณสัก9โวลต์10โวลต์นี่นะครับ มันไม่มีนะเนี่ยเอาจริงๆคือมันไม่ได้นะแบบเนี้ย เห็นไหมครับ แล้วตัวนี้ล่ะ เห็นไหมครับมันจะมีตัวนี้ แล้วสลับสายมันจะไม่ขึ้นด้วยนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่มีนะ ตัวนี้มันจะมีตัวเดียวนะครับเพื่อนเห็นไหม ตัวอื่นไม่มีนะ ตัวอื่นไม่มีเลย ไม่มี PWM นะครับสัญญาณ PWM ไม่มีนะครับ เรามาระวังนะครับไฟ300โวลต์นะครับปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดแล้วนะครับ ไฟ300นะครับตรงนี้นะ จะดูดเรานะครับ ไปดูกันว่าหายไปไหนนะครับ มีตัวเดียวนะ PWM ก็ต้องไปดูแล้วครับไดโอดนะครับ ช็อตไหมอาขาดหรือไม่อย่างไรนะครับรวมไปถึงว่ามีสัญญาณออกมาจาก IC แล้วหรือไม่ด้วยนะครับ เป็นอย่างนั้นเนาะพูดถึงเนาะ นะครับ เพื่อนๆครับเบื้องต้นนะฮะผม ตรวจพบเป็น IC 7500 ตัวนี้นะครับที่เสียหายนะครับ IC ตัวนี้นะครับเบอร์ 7500 นี่นะครับนะ เสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วทีนี้ในการเปลี่ยน IC มันจะต้องมีการถอด C ตัวนี้ออกด้วยนะครับมันถึงจะบัดกรีได้นะทุกคนนะ ถ้าไม่เช่นนั้นนะผมก็จะบัดกรีไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวดำเนินการไปครับ ในกรณีที่สัญญาณ PWM ไม่ออกนะครับมีออกขาเดียวตรงนี้นะครับออกตรง Q14 เนี่ยนะ เบื้องต้นพบเป็น IC 7500 เสียหายนะครับ ลองเปลี่ยนดูครับ เพื่อนครับ ตัวนี้ถอดง่ายนะครับ ไม่มีกาวติดที่ท้องอุปกรณ์นะครับ การประกอบ SMD วัสดุ อุปกรณ์ติดผิวหน้านะฮะ บางผลิตภัณฑ์นี่ติดกาวไว้นะครับถอดยากมากนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีการติดกาวนะครับตัวนี้ก็เบอร์ 7500 นะครับนะ เดี๋ยวผมลองเอาตัวใหม่ใส่ดูนะครับเพื่อน ที่ถอด C เพราะว่าหัวแรงมันเข้าไม่ถึงนะฮะ ในกรณีที่ว่าถ้าไม่ถอด C ก็ทำได้อยู่แต่ว่า ถอด C ออกง่ายกว่านะครับ KA 7500 ใส่เข้าไปละ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ มาดูว่าสัญญาณนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยน IC ไปแล้วนะครับ IC เบอร์ KA 7500 นะครับ ตั้งมิเตอร์ที่50โวลต์ AC นะครับ วัด S กับ G นะครับ การวัด S กับ G มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับไม่ขึ้นนะครับเห็นไหม สลับสายมิเตอร์นะครับจะขึ้นแล้วนะทีนี้ ถึงจะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปอีกนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าสังเกตมันก็จะมีตัวที่ ออกมากกว่าเนี่ย2ตัวน้อยกว่าอยู่2ตัวนะครับดูนะครับมันจะเป็นคู่กันอยู่นะครับจะเป็นคู่กันอยู่ เช่นคู่นี้นะครับนะ ถ้าเป็นคู่กับตัวนี้นะครับ นะครับออกเท่ากันนะ ตัวนี้มันจะออกเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ แบบนี้ถึงจะใช้งานได้นะครับเพื่อนๆ ทีแรกนะมันออกมาเดียวออกมาช่องเดียวรูเดียวนะครับไปไม่รอดเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวดำเนินการใส่ MOSFET กลับไปนะครับ MOSFET มันดีอยู่นะครับ MOSFET มันดีอยู่ ใส่ MOSFET กลับไปนะครับนะ ก่อนจะมีการประกอบเข้าไปก็ลองดูก่อน มีไฟออกมาแล้ว ประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ลองไฟลองไฟ หลอดโป๊ะใส่เลย โอ้ หุงแล้ว อันลองโดนๆมาได้เอาซ้ำนี่ละ ลองโดนมาได้เดี๋ยวมันสิห้าง ใช้งานได้นะครับแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เนี่ย จบแล้วนะครับ จบแล้วเหรอ จบแล้วมีอะไรอีกแล้วจบแล้วเพียงแค่นี้เลย จบแล้วคือเปิดโอ้ โอเคเนาะ <laughs> เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมดูด้วยว่าลมหมุนหรือไม่ ลมหมุนหรือไม่นะครับอ่ะดำเนินการไป จบแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีฝามา ฝาบนไม่มี นะครับ มันก็เป็นรุ่นยอดนิยมทั่วไปนะครับรุ่นนี้นะ รุ่นนี้แหละนะครับ รุ่นนี้นะ รุ่นยอดนิยม พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ